เรียบร้อย นี่ครับด่านคริสต์มาส โอ้ โอ้โหโอเคเอาละครับเรากลับมาอยู่ที่เซิร์ฟอินโดอีกครั้งไม่รู้ว่าหลายคนเบื่อหรือยังแต่เอาจริงๆผมรู้สึกชอบเซิร์ฟเขานะ <laughs> จริงๆคืออย่างหนึ่งอย่างแรกเลยก็คือคนในเซิร์ฟเขาเนี่ยคนเล่นเยอะมากอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ใน ไอ ดี ของชาวอินโดนีเซียท่านหนึ่งนะครับผมให้ผมยืมมาเหมือนเดิมเลยเหมือนคลิปที่แล้วที่ผม รีวิวด่านใหม่โหมดใหม่ไปเลยนะครับซึ่งเอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็จะ มาเล่นตามปกติเลยนะครับไม่ได้จะมาเล่นโหมดใหม่คือเซิร์ฟเราซานต้าเข้ามาใช่ไหมแต่ดูเซิร์ฟเขาดีครับ เนี่ยผมชอบตัวละครเนี้ย ทำไม จี เอ็ม ไม่ยอมเอามาโอ้โหหน้าหน้าตาสวยน่ารักนะครับทำไม จี เอ็ม ไม่ยอมเอามาเอาซานต้ามาทำไม ไม่ซานต้าเอามาก็ดีแล้วแต่ทำไมไม่เอาสองตัวนี้มาด้วยใครรู้วิธีเติมช่วยบอกใต้คลิปทีอยากเติมเล่นเซิร์ฟเขามากอยากเล่นลูกซองมากเลยนะ ไปเดี๋ยวไปหาห้องเล่นกันดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเพลงคุ้นๆเฮ้ย โอ้โห ด่านบดิ้งฮอ นะครับนี่ครับด่านนี้ หายไปนะโอ้ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหกำลังตื่นเต้นกระดานอยู่เว้ย เรียบร้อย นี่ครับด่านคริสต์มาสนะครับ Burning Hall นะ คือเซิร์ฟเขามีไหม แต่เซิร์ฟไทยเราไม่มีคือแต่ก่อนนะมันมีตอนค่ายซีทูอ่ะโอ้โหด่านนี้คิดถึงมาก คิดถึงสมัยตอนเด็กจริงๆสมัยแบบโอ้โหตอนนั้นนี่ผมยังเล่นอยู่ร้านเกมเลย <laughs> โอ้เซิร์ฟไทยเราตอนนี้ไม่มีครับ หรือว่าหรือว่าเซิร์ฟไทยอัปเดตรอบหน้าวะอันนี้ไม่รู้นะ โอ้โหแต่เป็นว่าเห็นแล้วคิดถึง นี่ใครทัน ใครทันด่านนี้นี่แสดงว่าคุณนี่ไม่เด็กแล้วนะตอนนี้นี่คุณโตมากนะ เอ้ยอย่าเพิ่ง โอ้ เฮ้ยผมได้ยินเสียงปืนลูกซองครับคนดูครับเออยังจำเสียงเพลงได้เลยเนี่ยตึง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  แม่ต้องบอกว่าเซิร์ฟเขานี่ทำดีจริงๆนะ อืม ยังเอาด่านนี้กลับมาอยู่ นะยังเอา Burning Hall ยังไงเวอร์ชัน เวอร์ชันคริสต์มาส ยังเอากลับมาอยู่ไง ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับถือว่าเป็นเรื่องดี ไปดูของไทยดิของไทยเราเงียบเลยมั้งเนี่ย โอ้ โอ้โหโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้แก๊สเยอะจัง อืมแก๊สเยอะมากแก๊สเขียวด้วยโอ้โหจะตายแล้ว งั้นก็ไปให้เขายิงเลยดีฝ่าสวัสดีครับ ล่วงเลย <laughs> ล่วงเลย อือหือ headshot เข้าเป้าโชะเดะ แน่หลังต้นไม้หลังต้นคริสต์มาสเลยดีกว่า นะครับ รอไหมตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็น่าจะมีโดดมาบ้างแหละ ไหนวะนะมีไหมมีอะ เรียบร้อยครับผมค่อยๆยิงครับค่อยๆตอด เพราะว่าเราไม่สามารถยังไงยืนวัดกับเขาได้ ตัวเราเลือดร้อยเดียวเอง นี่เขาเลือดร้อยทำสองหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้นะเนี่ย เห็นไหม เจอแยกคู่เข้าไปนี่คือแบบทีเดียวแตกเลยอ่ะโอ้เจอปืนแยกคู่ทีเดียวนี่แม่งลูดกูทีเดียวแตกเลยเอ้ย เรียบร้อย อือหือสุดยอดอุ้ยโอ้โหดูเลือดโอ้ยปืนแรงมากไม่หรอกตัวเราไม่เต็มไง แม่ง แป๊บเดียว <laughs> โดนยิงแป๊บเดียวแดงซะละโอ้โหเกมจะจบแล้วเหลือแค่สองคิวเองนะครับ โอเค โอเคยิงไม่โดนด้วยดีนะเพื่อนเราจัดการหมดแล้ว นั่นแหละนั่นแหละยอดเยี่ยมนั่นแหละยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เอาโดนเตะเฉยเลยอะไรอ่ะเตะเราทำไมอ่ะ โอ้จบแล้ว แต่ผมจำได้นะว่ามันไม่ได้มีแค่ด่าน Burning Hall ครับ มันมีอยู่อีกด่านนึงครับท่านผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่ามันด่านอะไร เดี๋ยวมาดูกันครับและผมก็จำได้ว่าด่านหอสมุดก็มีเหมือนกันนะครับโอ้คิดถึงมากเนี่ยผมชอบไปโดดตรงกลางเว้ย <laughs> สมัยนั้นอะ ชอบโดดไปเล่นตรงกลางเว้ยแบบชอบไปยืนอยู่บน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละ มาครับ เอ้ยเดี๋ยวมันลงยังไงดีวะ ลงไงมันให้มัน landing ได้ถูกเออ สวัสดีเพื่อนโอ้ my god ศัตรูอยู่ไหนหาเจอไหม หาเจอไหม มีไหมมีไหม ให้เพื่อนดูให้ครับเพราะผมโดนยิงตายแน่เลยวะ เฮ้ยศัตรูไปไหนวะ หาก่อนดิ หาเพื่อนเพื่อนเราวิ่งมา เอาหายว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยแตกเพื่อนกูแตกขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ไอเราก็หาไปโอ้โหโคตรน่าคิดถึง เนี่ยสมัย ซี ทู มีเลยเว้ย จะเซิร์ฟไทยเราตอนนี้มันไม่มีทำไมอ่ะ ก็ค่ายเซเปโตเหมือนกันไม่ใช่เหรอเซิร์ฟเขาก็อยู่ค่ายเซเปโตนะครับ ทำไมกันนะ Headshot อะ chain headshot อะดูดิไม่มีคนเข้ามาเล่นเลย ด่านดีๆแบบนี้ทำไมไม่มีคนเข้ามาเล่นวะ พิมพ์อะไรอะเอาละอ่านไม่ออก สวยละ โอ้ my god แทบตาย เลือดส้มแล้วเลือดส้มแล้ว โอ้โหหลวงเลย คนเริ่มมาแล้วครับคนเริ่มเข้าห้องมาแล้วนะครับเล่นไปพักหนึ่งนี่คนเพิ่งเข้า headshot ไป เล่นง่ายกว่าตาเมื่อกี้เยอะเพราะตาเมื่อกี้ระเบิดเยอะจริง และทีมเราโดนดันด้วย เรียบร้อยครับ headshot ไปครับโอ้ตัวเต็มมะเนี่ยเลือดร้อยสามสองปะ โอ้ทีมเราเอาเรื่องโอ้ทีมเรามาเป็น clan เลยไหมมาเป็น clan สองคนเลย เดี๋ยวดูให้ครับคุณเพื่อน เฮ้ยโอ้ยเกือบตาย ยิงเหรอฮะ มาเนี่ย เรียบร้อยไปแล้ว ค่อยๆเล่น อุ้ยด่านแม่งน่าคิดถึงจริงแน่เราหลังต้นคริสต์มาส <laughs> อุ้ย <laughs> เนี่ยโหด่านน่าคิดถึงมากเลยอ่ะ เนี่ยโคตรน่าคิดถึงอ่ะเนี่ยแล้วหัวเนี่ยเนี่ยหัวเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวสุดหมดเดี๋ยวอย่าเพิ่งขี้โกงอีฟก่อนอีฟก่อนอีฟก่อน อีฟก่อนอีฟก่อน นี่ครับสิ่งที่ขาดหายไปนะครับของ PB เซิร์ฟไทยเรา นะครับ นี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่มันขาดหายไป <laughs> อัปเดตรอบหน้า จี เอ็ม ช่วยเอามาได้ไหม <laughs> ควรนะเนี่ย <laughs> คือเอาง่ายๆโคตรได้กลิ่นอายสมัยก่อนเลยสมัยก่อนนี่คือผมนั่งเล่นอยู่ร้านเกมครับ ตอนนั้นนี่ช่วงค่ายซีทูนี่ผมยังไม่มีคอมอยู่ที่บ้านไงเล่นร้านเกม เล่นกับเพื่อนๆ ด่านนี้เลย แล้วก็ด่านบริงฮอลด้วย เนี่ยแล้วก็จะมีเสียงเพลงแบบนี้ ทำให้คิดถึงมากๆ แบบทำให้เห็นแบบภาพบรรยากาศในสมัยตอนที่ PB อยู่ค่ายซีทูเนาะ ตอนนั้นนี่โอ้โหยัง ยังแบบ <laughs> ยังยิงไม่ไม่ค่อยจะโดนเลยเวลายิงนี่ก็ยืนยิงอย่างเงี้ย <laughs> แล้ววันนี้คนดูก็น่าจะได้สัมผัสความรู้สึกแบบนั้นไปกับผมนะโอ้โหแล้วก็โดนยิงหัวแตกแหละแม่ เห็นอย่างนี้นี่รู้สึก I love PB Indonesia เหลือเกินนะครับเพราะว่า PB เซิร์ฟไทยเราไม่มีไม่ love ได้ไหมเนี่ยหยอกหยอกหยอก หยอกหยอก มาไหนเห็นนะเห็นนะฉันบอกแล้วว่าฉันเห็นยังไงแล้ว อือหือครับตาย ยิงทีนี่กะไม่ให้ผม ได้เดินเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยโหสุดยอดแม่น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  เดินไปตรงนี้จะตายไหมเนี่ย โอ้ย จะจบแล้วครับเหลืออีกเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สาม สอง หนึ่งศูนย์
Red team win.
<laughs> ดูดิโหมันทำให้คิดถึงสมัยก่อนจริงๆและอันนี้อะไรเนี่ยเขาพิมพ์มาอะไรวะเนี่ยอันนี้ผมอ่านไม่ออกแต่มีคำว่าแคนด้วย สงสัยจะชวนเราเข้าแคนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ขอโทษด้วยนะครับว่าผมไม่ใช่เจ้าของ ไอ ดี นะครับไหนเรากดเข้าไปซิใครเชิญมาเอ่ยอุ๊ย เอ้า ไปอยู่แคนใครวะเนี่ย <laughs> อยู่แคนใครเนี่ยอุ๊ยเดี๋ยวผมกดเข้ามามั่วเลยเจ้าของ ไอ ดี จะ เขาจะว่าผมไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรากันด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm